อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่าน <laughs> นะครับรอบที่3ฟังเสียงกัน มันจะมีช่องฟรีแบบนี้ เห็นไหม <laughs>
Sorry ass DJ.
สวัสดีวัยรุ่น ภูธร อีกแล้วครับอีกแล้วครับท่าน <laughs> นะครับรอบที่3นะครับ2021เวฟ2021ตอนนี้มาดูตัวเลขใหม่กันก่อน อันนี้ก็อยู่ที่ 12,889 กิโลกับ200 เมตร ทีนี้ มาฟังเสียงกัน ฟังใกล้ๆเลยครับ12,000 กว่า เสียงดัง แต่รอบนี้ผมว่าไม่ใช่ลูกปืนแคม อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า มัน เป็นที่ตรงไหนกันอีกเนาะ <laughs> อ่ะ ทีแรกกี่พันกิโลนะ 5,000 กิโลลูกปืนแคมแตก 8,000 หัวเทียนบอดทั้งที่ใหม่กิ๊บ มี 12,000 อีกแล้ว เดี๋ยวผมจะรื้อก่อนแล้วเดี๋ยว เรามา เช็คกันว่าเป็นที่ตัวไหน โอเค ก็ จากการสันนิษฐาน อย่างแรกเดี๋ยวผมจะเช็คชุด กระบอกดันโซ่ก่อนนะแต่ ตัวนี้ มันอยู่ข้างใน มันต้องรื้อฝาครอบจานไฟแล้วก็ ถอดแม่เหล็กมาด้วย โอเค ครับแม่เหล็กออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน เนี่ย เจอแล้วนะครับมาดูใกล้ๆเลย เนี่ยชุดกดโซ่อยู่นี่ เห็นไหม มันจะมีช่องพีแบบนี้ ฉะนั้นเราต้องทำยังไงเอ่ย เดี๋ยวลองถอดมาดู ก็จากการสันนิษฐานนะครับ ตัวเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เนี่ย มันจะเสียหรือไม่อย่างไรฉะนั้น เนี่ยปกติมันต้องยันอยู่ นะครับชุดกระบอกดันโซ่เดี๋ยวผม สั่งแล้วมาลองดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาต่อ โอเคนะครับสั่งด่วนมาแล้ว <coughs> กระบอกดันโซ่ ลองดูนะครับลองดูว่าจะหายไม่หายนะครับ อันนี้เป็นกระบอกดันโซ่ตัวหนึ่ง อันนี้เป็นชุดก็จัดมาทั้งชุดเลยราคาก็ ประมาณ300กว่าบาท ลองดูกัน นะครับ ก็มาอันนี้ ชุดหนึ่งอันนี้ ทีนี้ที่เหลือเอาของเก่าใส่นะครับก็คือเนี่ย หกเหลี่ยมข้างล่างกับหกเหลี่ยมข้าง แล้วก็มันก็จะมีสปริง น่าจะเหมือนตัวเก่านะสปริง ก็ตัวลูกยาง หัวอุดนี้ ใช้เหมือนเดิม นี่เราก็ใส่ตัวใหม่ นี่เราก็เอาสปริงกับ น็อตหกเหลี่ยมนี้ใส่เข้าไป ก็ มันจะมีหกเหลี่ยมตัวเล็ก6 มิล ขันล็อกเข้าไป มาดูใกล้ๆนะครับ นะครับเราขันตัวนี้เสร็จแล้ว เราก็ขันปอนสักหน่อยนะครับ ผมก็ใช้อยู่3 ฟุตปอน ทีนี้เราก็หยอดน้ำมันเข้าไปนะครับเพื่อ ก็กด ให้มันทำงานก่อน โอเค กดให้มันตึงให้พอดีเลย ฝาแข้ง แล้วก็ขันอยู่ที่3 ฟุตปอนด์ โอเค เสร็จเรียบร้อยทีนี้ เรามาลุ้นกัน <laughs> ว่ามันจะหายหรือไม่อย่างไรนะครับ ยังดังอยู่นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ เราลองมาดูกันนะครับมาลุ้นกันว่า มันจะยังดังแกรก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 เหมือนเดิมไหมนะครับ ลองสตาร์ทดู5 4 3 2 1โอเคนะครับก็เป็นที่ชุดกระบอกดันโซ่ แล้วถ้าคันไหนใส่ไปแล้วปุ๊บอ่ะ มันยังดังอยู่ใช่ไหมครับถ้ามันยังดังปุ๊บเราก็ ตะแคงรถแบบเนี้ยตะแคงปุ๊บให้น้ำมันเครื่องมาเลี้ยง ถ้ายังดังอีกนิดๆเราก็เอาออกไปขี่สักพักหนึ่ง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อวัยรุ่นภูธร อย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ